เป็นการโชว์มัด เป็นการโยนโชว์มัดทีละหนึ่งคนนะคะ ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ นะคะ ผู้ฝึกซ้อมโดยนะคะ คุณครูพรณรงค์นะคะ อินหนองพระนะคะ ผู้อำนวยการฝึกซ้อมโดยนะคะผอ.ชุติมาศเพชรมุกค่ะผอ.โรงเรียนบ้านควนปรางค่ะ โยนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะ อัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านควนปรางนะคะ ยิ้มง่ายนะคะไหวสวยค่ะ และตามมาด้วยนะคะ วันนี้เรามาในธีมของ Pride Month นะคะ กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศนะคะ โดยการมีการประดับนะคะธงสีรุ้งนะคะวันนี้โบกสะบัดกันหน่อยค่ะ สีรุ้งของเราโบกสะบัดหน่อยค่ะ วันนี้น้องๆอนุบาลของเรานะคะ แต่งตัวกันสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตามด้วยนะคะชีลีดเดอร์ของเรานะคะ อันนี้เราคัดมาแล้วนะคะชีลีดเดอร์นะคะ เราคัดมาแล้วนะคะ จะบอกนะคะหุ่นแบบนี้นะคะ เต้นพริ้วเหลือเกินค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นขบวนพาเหรดของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านควนสูงค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆของเราด้วยค่ะน่ารักมากๆค่ะโดยดรัมเมเยอร์นะคะของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนบ้านควนสูงค่ะจะมีค่ะ